สวัสดีครับวันนี้อ้ายซาไกพามาเที่ยวตลาดนัดเทพสิทธิ์ แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะคะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนเต็มเลย พอเรามา เจอร้านผลไม้ดองนะครับดูแล้วน้ำลายไหลกันทีเดียว อ่าตักใส่กระมังแล้วก็ ให้แม่ค้าคิดตังค์ได้เลยนะครับอ่าผลไม้จะเป็นมะม่วงดองมะขามดอง มะยมดอง อ่า ทุกอย่างที่นี่อร่อยดูแล้วเข็ดฟัน ดูน้ำจิ้มรสเด็ดก็มีนะจ๊ะจะเป็นมะม่วงเบาพี่น้องเอ้ยสุดยอดละที่นี่ นี่ครับสดๆจากไร่สันเพิ่นว่า อ่าซื้อไปรับประทาน แก้ง่วงได้นะจ๊ะผลไม้ดอง
แม่ค้าคะขอมะขามเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ว่าสัน
เอามะขามนะคะ เอามะขามใส่กะละมังแล้วคิดตังค์ได้เลยนะคะ
<laughs> เออเว้าแล้วก็คิดเงินพี่น้องตักใส่ถุง ใส่ถ้วยโอ้สั่งกิโลพร้อม อ่า
สามขีดพอดีค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
ว่าซั่นแม่ค้าว่าก็ได้ <laughs> เออทายให้เบิ่งพี่น้องเออเป็นตาอยากเป็นตาแซ่บผลไม้ มีฮอดบักโม อ่าโอ้ น้ำจิ้มนี่รสเด็ดน้ำจิ้มปลาร้าน้ำจิ้มกะปิน้ำจิ้มปลาหวานอยู่นี่หมดพี่น้อง สุดยอดของความอร่อยส่วนผมนี่ก็ อยากจะลองกินอาหารอินตาราเรียเจ้านายจ้าอันนี้เท่าไหร่ครับเพื่อนเดีย อันนี้เขากินกับอะไรครับเขากินกับลูกกลมๆนี้ได้ไหมครับ
อันเขากินกับอันนี้ค่ะอันกลมๆนี่กินอันนี้ไม่ได้นะคะถ้ากลมๆต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ
เอออันนี้เจ้านายจ๋าอยู่ในตู้เย็นเจ้านายจ๋าอันนี้รสพิเศษเจ้านายจ๋าเออเออนี่รสพิเศษเจ้านายจ๋าแต่คนอินเดียขายเอ่อแต่ว่าเมียนี่เป็นคนไทยสอนวิธีการกินอย่างดี อ่า อันลองกินเมืองก่อนพี่น้องมันสิแซ่บคือลาบงัวบ่ว่าซั่นข่อยก็ว่า <laughs> แนวคนบ่เคยกินเนาะลองกินเมือง <laughs> แม่ค้าก็จับใส่ถุง อ่าอันนี้ก็เป็นกะหรี่ปั๊บมั้งนี่พี่น้องก็น่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บอันนี้ก็จะเป็น แผ่นแป้งโรตีไว้กินกับแกงอะไรนั่นแม่ค้าก็ใส่ถุงให้สอนวิธีการกิน อ่า เนี่ยไอ้พวกนี้กินกับแป้งแต่ในนี้นะคะคุณต้องเจาะเป็นรูก่อนนะจ๊ะเจาะเป็นรูแล้วเอาอาหารใส่ข้างในแล้วก็น้ำหยอดแล้วก็ต้องอ้าปากกว้างๆด้วยนะคะอ้าปากกว้างๆเอาตังทอนไปก่อนค่ะคุณต้องอ้าปากกว้างๆถึงจะกินได้นะคะว่าแต่นะอธิบายฟังแล้วเนี่ยคนไม่เคยกินเนาะอันขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวป้าเฮาไปหาหมองนั่งกินข่อยก็วางเสียแล้วนะป้าพี่น้องไปหาหมองนั่งกินทางพุ่นว่านั่น เอ่อถือย่างไป หาโต๊ะนั่งตัว ลองกินมันก่อนนะเอาพี่น้องพร้อมแล้ว อ่า อาหารอินเดียจะนายจ๋าอยากเป็นคนอินเดียสักวันนะนายจ๋าคุณแล้วค่อยก็ได้ <laughs> ดมมึงโอ้ กินตุตุเป็นตาแซ่บซิมึงก็น่างำงำงำน้ำหวานงำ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  ลองเบิ่งรสชาติโอเคพี่น้องอันนี้ อันน่าจะเป็นมันบดอ่ากับน้ำจิ้มมันนั่นละ อ่าอันนี้ก็สิเป็นน้ำหวานหวานอ่าหวานหวานส้มส้มอืม มามาลองกินเมืองพี่น้อง อ่าลองดูเจ้านายจ๋าแม่ค้าบอกให้เจาะรูก่อนนะนายจ๋าแล้วก็จะเฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละเขาสั่งมาเขาบอกมาอย่างนั้น ทำ <laughs> เคยเห็นหน่วยจังสิเห็นแต่เห็นแต่เบ้าแล้วพี่น้องเอ่ออันนี้อาหารอินตาราเรียเอามันบดใส่เข้าไปเจ้านายจ๋าเขาบดด้วยอะไรเราก็ไม่รู้ <laughs> เออแต่ในคลิปเขาบดด้วยฝาอะไรสักอย่างนี้แหละ <laughs> แต่ที่นี่เราไม่เห็นตอนบดแล้วก็เอาใส่นะนายจ๋าเฮ้เฮ้เฮ้ลองกินซะนายจ๋าอ้าวอ้าม
อาปากกว้างๆเหมือนแม่ค้าว่านั่นแหละเอาชอบ
นะ แซ่บหลาย <laughs> เออโอ้ very good ว่าแล้ว เออบ่แซ่บคือลาบงัวดอกพี่น้องลองอีกอันหนึงก่อนเออ ลองดูอีกสักอันหนึงกันเด้อพี่น้องได้เจาะรูตามแม่ค้าบอกนั่นแหละเออเนี่ยคนบ่เคยกินเนาะ มันก็แซ่บอยู่แซ่บ แบบอิตาเลียนั่นแหละเออมันก็ไม่แซ่บเหมือนบ้านเราหรอก บ้านเฮาข้าวคั่วข้าวเหนียวปลาร้านี่แซ่บหลาย แต่อาหารอินเดียอันที่สอง ไอ้ลองดูอีกสักรอบจะนายจ๋าอันที่สองแล้วนายจ๋า <laughs> อาปาก นะอาปากกว้างๆเหมือนแม่ค้าบอกนั่นแหละ <laughs> โอ้งอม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 ว้าวโอ้แซ่บแซ่บจะนายจ๋าวันนะ <laughs> โอ้แซ่บวันนั้นแซ่บแซ่บ